มาค่ะน้องๆดาวปกติของเรามาแล้ววันนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ โอ้ยทำสองรอบไม่ลงตัวเลย ทำยากๆอย่างนี้ขอให้ปังๆนะ เหนื่อยสุดๆเลยอะ จะไม่อธิบายอะไรแล้วที่ทิ้งทิ้งขว้างๆไป นะคะ เราไม่ต้องถามถึงมันละเอาตัวที่เราทำได้ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น เนาะ ไม่เข้าพี่ก็ไม่รู้จะว่าไงละทำสองรอบค่ะ ยากมากโอ้ยทำให้เหนื่อยแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยวันนี้เพื่อนมาค่ะเพื่อนมา ปวดหลังปวดเอวปวดไอเนี่ยก็เลยให้ เขามานวดให้ค่ะ นะคะ คนรู้จักค่ะจะว่าเพื่อนก็ไม่ใช่เขาแก่แล้ว เขา60กว่าแล้วค่ะ เนาะ เขามานวดให้นวดดีดี ปวดหลังปวดเมื่อย ปวดโหยก็ทำให้ดีจังเลย คืนนี้ขอให้หลับสบายด้วยเถอะ หลับสบายไม่ได้หลับเลยนะ หลับต้องตื่นมานะ พูดเล่นกับพูดเล่นยังไงก็ต้องตื่นเนาะคนเรา นี่ค่ะน้องของขาพูดไปก็ยาวไปเนาะ ดาวปกติของเรานะ จะพูดยาวไปหน่อยเลย นี่นะคะ นี่ตัวเด่นของเรา เหมือนเดิมเหมือนเดิม รู้กันรู้กันนะคะขอให้ปังๆนะคืนนี้นะเมื่อคืนเข้าแต่หนึ่งเนาะสองชุดก็ยังดีนะบนล่างเนาะก็เหมือนเราได้สองเด้งอะนะ ว่าไหมคะน้องๆเนาะ เจาะไม่เข้าค่ะเจาะไม่เข้าเพราะไม่ได้ทำของเรา เพราะว่าพี่ก็บอกแล้วว่า เมื่อคืนนี้เอาอะไรทิ้งไม่เกี่ยวกันเลยเนาะ อย่าพูดถึงงั้น ไม่เกี่ยวกันเลย อันนั้นของดาววีเขาอันนี้ดาวปกติเนาะ เราก็ยังได้ วิ่งรูดเนาะหนึ่งเนาะบนล่างเนาะ เพราะว่าพี่เอาชุดเดียวมาเล่นอ่ะชุดนี้ชุดใครชุดมันใครจะเด่นใครจะปังทำไม่ทันกันค่ะดีไม่ดีงอนกันซะอีกนะ เพราะว่าไม่ได้รวมกันแยกกันอยู่นะคะ วันนี้ ไอ้นอยสุดปังเลยค่ะวันนี้นอยสุดปังเลยเนาะแตกทั้งสี่นอยโอ้ยตายละไม่เคยพบไม่เคยเห็น เลขตัวเดียว เลขตัวเดียวพี่ฟันไปซะเยอะเลยรอบปกตินะโหพี่ให้ไป45เนาะได้ทั้ง40ได้ทั้ง55โอ้ยตายละ พี่นึกแล้วพี่กลัว5มาจริงเนาะน้องๆว่าไหม อะไรจะสุดปังขนาดนั้นจะทำของเขาไหมหรือว่าไง โอ้ยแต่ทำแต่ของเขาด้วยนะพี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่ารวมก็เข้าเนาะน้องๆนะ ถ้าเราเอานี่แต่พี่ได้ตั้งกี่เด้งล่ะ โอ้ได้เยอะอยู่จะพูดถึงเลย รอบปกติได้เยอะมาก ตั้งแต่เฉพาะกิจแล้วเฉพาะกิจ9เด้งแล้วเนาะ แล้วก็มาพิเศษอีก พิเศษอีกกี่เด้งล่ะ โอ้เข้าหมดเข้าหมดไม่ต้องพูดถึงเนาะ40ตายตาย3เด้ง และไอ้นี่อีก4เด้งโอ้พี่จะเป็นลมพี่ปวดหัวเลยมันเกินไปเนาะ <laughs> วันนี้สุดปังเลยอะใครปังปังก็เขียนมาบอกพี่ด้วยนะ ไม่งั้นไม่ทำให้นะอะงอนนะงอนนะ อะ ไม่ทำนะเอ้ยทำให้แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ไอ้นี่นะไม่คอมเมนต์มาว่าถูกนี่นะพี่จะไม่ให้ถูกเลยนะ นี่เป็นคำไม่ได้แช่งนะพูดความจริงนะ ใครถ้าถูกแล้วบอกไม่ถูกนี่ เจอดีเจอดีเจอกันแน่ๆอ่ะประมาณนี้ค่ะน้องๆพูดไปก็ยาวไปเนาะเราพูดเล่นกันสนุกสนุกเนาะ พี่ทำอะไรใครไม่ได้หรอก นอกจากว่าจะลงของซะหน่อยนะอ่ะลงโปเยโปเยเนาะลงของหน่อยนั่น ทำเป็นเด็กเล่นอีกแล้ว โอเคนะคะน้องๆตามนี้เผื่อมันฟุกจริงๆเนาะเผื่อมา3ตัวแตกเนาะวันนี้เนาะ อ้าวนานแล้วนะเขาไม่ได้3ตัวแตกคืนนี้แหละปังๆค่ะแตกแน่นอนค่ะเจอกันค่ะน้องๆค่ะ ปังปังรวยรวยของเรามาแล้ว